สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ จินตนา Channel ค่ะคุณผู้ชมค่ะคลิปนี้จินตนา จะลงแนวทางของพ่อเซียนยอดค่ะ เซียนยอดบุรีรัมย์ค่ะคุณผู้ชม พ่อยอดบุรีรัมย์ก็ให้ตัวเลขแนวทางฮานอยวันที่ 26 มีนาคม 2567 ค่ะคุณผู้ชมเอามาฝากคุณผู้ชมในมือนี้เนาะค่ะพ่อกะ ของฮานอยของวันที่ 25 ของพ่อบ่เข้าค่ะคุณผู้ชมเข้าตัวเด่นของเพิ่นค่ะเพิ่นให้มาเนาะค่ะเข้าตัวเด่นของเพิ่นค่ะแล้วก็ ลาวพัฒนาของเพิ่นกะเข้าตัวเด่นคือกันค่ะคุณผู้ชมแต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคนมีเข้ามีหลุดสามารถหลุดได้เข้าได้เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ค่ะไม่มีใครจะทำได้ 100% ที่จะไม่หลุดเนาะค่ะ ค่ะเพิ่นให้มาเพิ่นกะให้ ฮานอยเพิ่นหลุด วิ่งรูดที่5แล้วก็เน้น5ประสันค่ะคุณผู้ชม แต่ก็เฉียดอยู่เนาะค่ะเนาะ เข้าแค่5ตัวเดียวนะคะ ค่ะถ้าคุณผู้ชมเบิ่งเป็นคำว่าวิ่งรูดกะรูดกะจะเข้าเนาะค่ะคุณผู้ชมรูดกะผ่านนะคะคุณผู้ชมถือว่าเข้าอยู่นะคะเพราะว่าบางคนต้องการแค่ตัวรูดตัวเดียวเท่านั้นเองจะจับคู่หาใส่เองอย่างเงี้ยนะคะเพิ่นกะบ่เปลืองทรัพย์บ่เปลืองทุนค่ะเนาะ สำหรับฮานอยของพ่อเซียนยอดจินตนากะ ขอขอบคุณพ่อหลายๆค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางในช่องจินตนา Channel ค่ะเป็นมือแรกแล้วก็มือแรกวันที่ 25 เนาะค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ คลิปที่2ก็คือวันที่ 26 เนี้ยค่ะตอนนี้ก็เกือบเที่ยงคืนแล้วนะคะคุณผู้ชมจะเที่ยงคืนอยู่แล้วจินตนาก็จะฝ่าวลงให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันค่ะเพราะว่ารัฐบาลไทยในมือจินตนาจอกันเยอะแยะเลยค่ะคุณผู้ชม ค่ะส่วนรัฐบาลไทยของพ่อเซียนยอดนะคะพ่อเซียนยอดบุรีรัมย์เด็กแฝด3นะคะคุณผู้ชม ที่น้องจับลอตเตอรี่ให้แล้วก็เด่นที่5นะคะจินตนาลงให้แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะจินตนาลงให้เมื่อตอนกลางวันไปแล้วค่ะก็ลงของพ่อเซียนยอดบุรีรัมย์ค่ะคุณผู้ชม ค่ะตัวเลขของเพิ่นกับเข้าดีมาตลอดค่ะคุณผู้ชมก็มีเข้ามีหลุดล่ะค่ะมีเข้าบ้างมีหลุดบ้างเนาะค่ะกะบ่ได้เข้าตลอดทุกงวดเนาะค่ะคุณผู้ชม แต่บางครั้งจินตนาเคยเข้าเบิ่งก็คือ เพิ่นก็มีเข้ายาวอยู่ค่ะคุณผู้ชมเนาะ ทางที่บ้านเมืองเพิ่นบ่เข้าแต่ของพ่อเซียนยอดเข้าของเด็กแฝดเข้าจังซี่นะคะจินตนายังคิดอยู่เลยว่า น้องคือแม่นแท้จังซี่นะคะคุณผู้ชมเป็นผู้มีบุญเป็นผู้ใดมาแบ่งปันเกิดมาก็ได้แบ่งปันให้ คนหลายๆคนเนาะค่ะคุณผู้ชมได้ต่อชีวิตได้ต่อทุนต่อกำไรให้คุณผู้ชมได้หลายนะคะคุณผู้ชมเนาะน้องก็ถือว่าได้บุญกุศลต่อทุนไปข้างหน้าเนาะค่ะก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะที่เป็นสะพานบุญให้เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะให้คุณผู้ชมได้เบิ่งตัวเลขแนวทางค่ะเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะคุณผู้ชมคำว่าแนวทาง ก็ให้เบิ่งไว้นะคะคุณผู้ชมผ่านเขามาเบิ่งแล้วก็เห็นตัวเลขแล้วก็อ้อ รู้แล้วฮานอยมีตัวใดแน่สินะคะคุณผู้ชมก็ให้ถือว่านี่แหละคือแนวทางค่ะก็อย่าไปจริงจังเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะมันจะเมื่อยค่ะ เหมือนจินตนาจริงจังหลายแบบอยากมีโชคอยากถูกหวยค่ะคุณผู้ชม แต่ทำไมมันไม่ถูกหวยมันเป็นเพราะอะไรอย่างงี้ค่ะก็คิดค่ะคุณผู้ชมคิดว่า คิดมากไปก็เป็นทุกข์อีกค่ะคุณผู้ชม เป็นทุกข์ว่าเป็นนำหยังเป็นนำเวรนำกรรมเป็นนำบุญวาสนาหรืออะไรต่างๆคิดไปต่างๆนานาค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีความท้อเป็นบางครั้งแต่ไม่ถอยค่ะ แล้วก็มีสติค่ะคุณผู้ชม จงจำไว้คือมีสติค่ะจำเจ้าของบอกเจ้าของเตือนเจ้าของไว้เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะแต่ถ้าเราคิดมากไปอะสติไม่มีอะมันจะทาให้เรา จมดิ่งลงไปแล้วก็มีความทุกข์เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เพราะฉะนั้นเราเบิ่งตัวเลขเราก็เบิ่งหลายๆค่ะอย่าเบิ่งอยู่เจ้าเดียวอย่าเพ่งอยู่แต่ว่าเฮ้ยมันเข้าของเราแล้วล่ะจั่งซี้น่ะค่ะก็อย่าพึ่งว่าเนาะค่ะคุณผู้ชมดูหลายๆที่ดูหลายๆสำนัก ค่ะมีให้เบิ่งค่ะคุณผู้ชมเขาเรียกว่าแนวทางมีแนวทางให้เบิ่งแล้วก็เราก็เบิ่งไว้ก่อนค่ะแล้วมีหมู่คุยเนาะค่ะคุณผู้ชมต้องมีหมู่คุยนำเดะ คันบ่มีหมู่คุยนี่ เราสิปรึกษาผู้ใช้ผู้ใดค่ะเราก็ต้องนั่งเว้าอยู่ผู้เดียวเนาะคุณผู้ชมเนาะตัวนี้มันแม่นบ่ว่าก็ตั๋วเจ้าของล่ะค่ะบัดนี้ตั๋วไปตั๋วมาก็เบิดทุนล่ะค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็นั่งก็คิดเนาะค่ะวิเคราะห์ไปนำกันหาหมู่คุยค่ะบ่มีหมู่คุยก็โทรหาจินตนาเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ <laughs> ยินดีค่ะ ค่ะ โทรหาอย่าคุยกันเรื่องเลขเด้อค่ะคุณผู้ชม โทรหาจินตนาอย่าเว้าเรื่องเลขกับจินตนาเด้อค่ะจินตนาบ่รู้เรื่องนะคะเรื่องเลขว่าตัวใดจะเข้าจะมาเนาะค่ะเนาะก็เบิ่งซอยกันเอาค่ะคุณผู้ชม ว่าคิดมาจะเป็นตัวนั้นตัวนี้นะคะรู้มาว่า เลขมาหลักนั้นหลักนี้จั่งซี้โทรคุยได้ค่ะแต่ถ้าจะบอกว่าเซียนนี่เพิ่นให้ตัวเลขมามันจะเข้าบ่ฮึ มืดตึ๊บคือกันเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ถ้าถามว่าผมมีเลขของเซียนนั้นเซียนนี้เพิ่นมาเนี่ยนั่นน่ะมาจับใส่กันเป็นแบบนั้นแบบนี้ถ้าจั่งซั้นคุยกันได้ค่ะคุณผู้ชมเนาะ ค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมจินตนาจะพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง ของพ่อเซียนยอดเนาะค่ะคุณพ่อเพิ่นให้มาคุณพ่อเพิ่นก็ใจดีใจดีค่ะคุณผู้ชม เพิ่นก็ ให้ถึงเวลาค่ะฟ้าวเฮ็ดแล้วก็ส่งปิ๊งมาเลยค่ะคุณผู้ชมเหมือนใส่ใจมากเลยค่ะเนาะค่ะตัวเลขได้มาฟรีค่ะคุณผู้ชมคุณพ่อก็ยังมีน้ำใจให้แบ่งปันมา ถ้าเลขเพิ่นบ่เข้าก็อย่าว่าให้เพิ่นเด้อค่ะคุณผู้ชมเพราะว่า ตัวเลขแนวทางเพิ่นได้มาจากคำนวณค่ะ เพิ่นคำนวณได้เพิ่นก็อยากแบ่งปันมาให้เนาะค่ะคุณผู้ชม เพิ่นก็มีแนวดีๆให้ก็คือมีน้ำจิตน้ำใจค่ะคุณผู้ชมให้มา คนเฮาถ้าบ่มีน้ำใจนะ ถ้าคำนวณได้นะก็บ่ให้ผู้ใดเด้อค่ะคุณผู้ชม คิดเงินอย่างเดียว คุณมีเงินมาจะให้จั่งซี้เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ แต่อันนี้พ่อน่ะบ่ได้หวังเรื่องเงินค่ะ แต่คนที่มีน้ำจิตน้ำใจ ถ้าเลขเพิ่นเข้าถูกกะอยากให้เพิ่น เพิ่นก็บ่ปฏิเสธค่ะคุณผู้ชม เพิ่นก็บ่ว่าค่ะ ให้น้อยให้หลายเพิ่นก็บ่ว่า ก็คือค่าน้ำใจเนาะค่ะคุณผู้ชม เพิ่นให้มาเฮาก็ให้เพิ่นคืนไปจั่งซี้เนาะค่ะ เพิ่นบ่ได้ขี้หวงเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ บ่เหมือนแบบจั่งใดล่ะ ทำได้เนาะค่ะ ก็แบ่งปันมานะคะคุณผู้ชม เอาค่ะ คุณผู้ชมก็ดึกแล้วค่ะ เดี๋ยวจินตนาจะให้เบิ่งตัวเลขแนวทางฮานอย ฮานอยมัดรวมเด้อค่ะคุณผู้ชม ฮานอยรูดรวมสี่นอยค่ะคุณผู้ชม ที่พ่อเพิ่นให้มาเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วค่ะคุณผู้ชม อยู่ได้เพราะสิ่งนี้ค่ะ มะยงชิดค่ะคุณผู้ชม หวานดีค่ะ เปรี้ยวหวานค่ะคุณผู้ชม เปรี้ยวหวานอมเปรี้ยวค่ะ สดๆอยู่ค่ะ ไม่ได้ใส่อะไรนะคะ เอาค่ะ คุณผู้ชมไปเบิ่งตัวเลขแนวทางค่ะ คุณผู้ชมคะ นี่จินตนาขอเท้าความนะคะ อันนี้ของวันที่ 25 มีนาคม 2567 ค่ะ ของพ่อเซียนยอดนะคะ ของพ่อยอดบุรีรัมย์ให้มาค่ะ เพิ่นให้เด่นวิ่งรูด 5 เน้นๆค่ะ คุณผู้ชม บนล่างค่ะ กับเข้าที่ 5 เนาะค่ะ คุณผู้ชม ตัวจับคู่ให้ เพิ่นจับคู่ให้มาบ่เข้าอะค่ะ คุณผู้ชม ก็ไม่เป็นไรค่ะ มาตามต่อวันที่ 26 ค่ะ คุณผู้ชม วันที่ 26 ค่ะ คุณพ่อเซียนยอดบุรีรัมย์ให้มาค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ให้วิ่งรูด 4 และ 5 ค่ะ คุณผู้ชม 4 และ 5 บนล่างนะคะ แล้วก็จับคู่ให้สองตัวค่ะ มี 53 50 44 35 04 05 ค่ะ แล้วก็สามตัวสี่นอยค่ะ คุณผู้ชม ชุดสามตัวสี่นอย พ่อเซียนยอดให้มา มี 450 453 344 750 404 535 ค่ะ คุณผู้ชม ข้างล่างนี้ก็คือเบอร์โทรของพ่อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มีอะไรก็โทรหาคุณพ่อได้เลยค่ะ แล้วก็ตัวเลขแนวทางทั้งหมดนะคะ คุณผู้ชม บนล่างเป็นเพียงแนวทางค่ะ คุณผู้ชม ขอขอบคุณตัวเลขสำหรับพ่อเซียนยอดบุรีรัมย์หลายๆ ค่ะ แล้วก็ขอพ่อสุขภาพแรงแข็งแรงเนาะค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็จะได้ มีสุขภาพที่ดีแล้วจะได้แบ่งปันเฮามาได้ตลอดไปเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่เข้าชมช่องจินตนา Channel นะคะ คุณผู้ชม ขอให้มีโชค ขอให้หมานๆ ค่ะ ขอให้โชคดี ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ แล้วก็กดติดตามช่องจินตนา Channel ไว้ค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ให้จินตนาเพื่อเป็นกำลังใจให้จินตนานำนะคะ คุณผู้ชม คอมเมนต์ติชมเข้ามานำเด้อค่ะ คุณผู้ชม จินตนาต้องการเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองหรือว่าพูดยังไงเป็นยังไงเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ติชมได้ค่ะ แล้วก็แลกเปลี่ยนตัวเลข ถ้าใครมีตัวเลขที่ดีๆ ค่ะ เอาลงใต้คอมเมนต์ แล้วก็บอกแบ่งปันมาด้วยก็ได้ค่ะ คุณผู้ชม ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ